เจ้าเฮอเจ้าเฮอฟังต่อเมตูมอนสันสาวเลยหยองเอาเราก็จะแบบปานิตูแลบหน่อยมื่นหลาพี่เคได้สักกำตาหันเงินเละคำหักปันดีสู่เสว่าปีได้ได้ปินจูกอมว่ากำสัง ฮอน หน้าบาดเดียววันนี้ปีสะไขวังหาเสียงเลยสิยาวมือหนาเลือกมือมานั่งถ่ายามเจ้าปินหมูกุนซุมแม่นมือกุนมาตุ้มเลยอยู่วังเวทล้อมตุกตีเกี่ยวปีเจอมอนหลักปากจ้าตัวนี้ปิติเจนจ้าด้วยกำมีจอยมาดมาลาดตั้งเตเก่าและตามเรื่องนาวการประมือปืนขึ้นมาบักเอาปีกุนพานเลครับอยู่เยิ่มไปหล่ามานั่งถ่าสักหน่อยขลุตีนักเบา ขึ้นมาเอากำตานไปมาก็ได้ถามปี หน้าบาดเดียววันนี้มีดังอีใครรู้ปังมืองูพงเถ่าตูนั่นขึ้นก็ปังก่อนหูทีนางคือว่าจะมือละที่ออกลื่นมานางมือมาหันไอเป็ดก็ขึ้นเลี้ยงอยู่คุณตังขันกลางวันนิ่งวันนอนขันกลางวันหิงเปียวนอนเขาก็มาเดียวดังหันไองูพงก็มาลอดเขาก็ดับฟอดดุยไฟแล้วแล่นตื่นพระนี้ยินขี้ใจเจอกันเขาในกุนไม่ใหญ่ยามนั้นงูดืดไม่อยากนำก็เล่นกว่าในฟองจะมีปลาซิวตองหันงูเลยหลังไหลลื่นดอยจะมีนกเขียวหน่อยมาสักดอยแหงปลา หน้าบาดเดียววันนี้จะมียาจะทุนเถ่าสองขาก็ปูยาเขาหักได้หันแล้วหับกลางเลยยิงถึงมือนกตายไปและเตมาโคยาผ้าถินกามีดหน่อยเตโจปูเขามีคันขวมคุมนี่เพวหน้าลายคันไงคุมนี่แผวตองฝ่าดังตามทางใดโคเร็วก็เขาว่าจักเคหมอน้อยน้อยเตโจปูเขามีคันว่าปากหนึ่งนี่ฟดอยู่ลายลายปากหนึ่งงูควายกัดกินเนปากหนึ่งสาวแองเล่ลอลิน หน้าบาดเดียววันนี้อันว่าปากน้อยน้อยขึ้นเตโจปูเขามีขันกุลูกกำลึงนี้ได้สาวควายขันกะไลกำลึงได้สาวจางปีหลักหลาดอกไม้ก็ตีบอกนางไป นางขึ้นทำใจปีก็บอกนางมือหนาปะมือหลาใครรู้ตกปีปากจ้านางคือว่ากลางน้อยน้อยเตโจปูเขามีไอ้ไตอยู่ใสใสไอ้ไตไก่ไตงอมพร้อมแป้งเกงพร้อมเล้าปืนเข่าใส่สามปันขาขึ้นมาเห่าใส่บักสามปันไตกุยแลนคันว่ายิงเจงกุกขึ้นไปตุกเจงไฮงูควายแต่เจงไฮเขาตายนี่อันสันอันปันนับล้าน หน้าบาดเดียวว่าได้เขาจีนสิ่งเบาซ้ำขึ้นเลยเกิดกาสามขันเอาปันหือเมืองใดเลยให้กว่าพี่บ่อาณาน้องคำฝันนี่ทุกปีข้างไข่คือมันจับหัวใจเล่แสงอีนางคู่เก่าหรือมือมานั่งเฝ้ากันแล้วและทุกปีบอกไปกุมจับหัวใจน้องกุนยิงแม่จางเก่ามีมาดนั่งอยู่เฝ้าแอบน้องทุกปีบอกเสงแม่ตัวแลดแกงน้องกุนยิงอันมาปิ้นกู หน้าบาดเดียววันนี้ล่ะใครรู้ปิดบินทามใจนางคือว่านกเขียวนั่นนี่ปือใดแหงสังปลาตกกินโง่นี่จือใดแหงสังอันว่าโง่ปูเถ่าโตนั่นนี่ปือใดแหงสังไอ้เป็ดก็นี่ปือใดแหงสังปีก้อยไข่ปันเสียงเลยบอกแป้งมือหนาหรือมือมานั่งถ่าแอบน้องทุกปีข้างไข่ มียาน้องคำฝันจะปีเยยมีมี หน้าบาดเดียวว่าได้นั่งคือว่าหมอน้อยน้อยนี่จื้อใดแหงสังปากน้อยน้อยก็จื้อใดแหงสังผ้าน้อยน้อยคือจื้อใดแหงสังอันว่ากลางน้อยน้อยนี่จื้อใดแหงสังสายกลางนั่นนี่จื้อใดแหงสังปีก้อยไข่ปันน้องจอมเปงเลยก้อยบอกแล้วก็ยกออกสิ่งตึงซ้ำทุกปีบอกไปกุมจับหัวใจเลน้องดอนกอมก็แสงจืนรับตื่นแจ้งมาแล้วคือขุงฟันหันได้มารับแอบกันให้มือที่หันเมืองฝ่า หน้าบัดเดียววันนี้มาครับตาแอบน้องแล้วก็บอกตามมีมียาน้องคำฝันจะปีโยยังมีแต่มือปังหูที่นี่เปิ้นกล่าวมาเล่าไว้ปีจักฐานคิดไก่แล้วก็บอกนางไป อันว่าเถ่าสองขาปู่ยาลาใครรู้จื้อใดแห่งสังปีกวยไข่ปันเสียงบอกเป้งมือหนามียาแก้วแว่นฟ้ายอดเดยยังมีอันว่าอายเป็ดก็จึงได้ติดจันการปูดพระสุกเสานอนงูปูเถ่าโตนั้นได้จื้อพยามาจุลาดอันว่ากุนไม่นั่นก็จึงได้จื้อว่าน้ำมาลูกโตเล่าการนักเบาในปีบอกวันแสนอี หน้าบัดเดียววันนี้ขออย่าไปปินหนีกับน้องเมจางขับดอนกอมตัวนี้ปีมาขับจอมเสียงเลลุดเก่ากำว่าเข้มปีบอกหือเสแล้วก้นใดจือจำการกึดคำนี้ปีก็บ่เอามาไก่อันว่าเท่าสองตัวปู่ยาก็จึงได้ว่าพระเจ้าพระธรรมตะเตงเตปืนมือเก่าอันว่าปาตุกินงูก็จึงได้ชื่อว่าปะปะกรรมปะปะธรรมปีมาไข่ปันน้องปินยิงว่าปินเจอนี่ หน้าบัดเดียววันนี้อันว่าไฟนี่เป็นไฟสิบเอ็ดกองมันของใหม่ลองลองบะบีมือแล้วมาคืดผือไว้มือหนาปุงกุลไอบอกไปนอนคือมันจับใจน้องดอนกอมก็ดียาเมตุลาเดียวน้องขึ้นเมลือหนุ่มผู้ค้างดิมตาบางในตาโนดินในแก้วปีบอกลาเซแล้วขึ้นกุลลาจือจำอันว่าสายกลางนั่นก็จะได้สายแดดสายลุงเมกลางนั่นก็จึงได้ชื่อว่าเขาเสนโลปีกวยไข่ปันน้องดีดีเหมือนเมหักปี หน้าบัดเดียววันนี้มียาน้องคำฝันจะปีเยยมีมีหมอน้อยน้อยก็จึงได้ในโลกสงสารป้าปินกันในปีบอกนางแสนอีปีเบาเคยปินหนีไปน้องเมจางครับกุนยิงอันว่าผ้าน้อยน้อยก็จึงได้กำสอนสปัญญูจันยานเจ้าตุนคานและแทดบาปอันว่าปากน้อยน้อยก็จีได้ คุณพระสัพพัญญูจันยานเจ้าตุนคานเตเมื่อก่อน หน้าบัดเดียววันนี้อันว่านกเขียวนั้นขึ้นเปิ้นสืบกันมาจึงได้ชื่อว่าพระสัพพัญญูจันยานคำสอนเจ้าเนปันเตเบก่อนตุนตานเจ้าสอนลูขึ้นในโลกทางกุมหือมันสุมหัวใจเลดังกันกูเจอมีป่าลือกำตานตกปีขังไข่ตัวนี้ปีมาจัดตามมาเลโลดบอกนางกำเกเจไอไข่เปเซนเต้าเบามีมกะแปงกำดีหือดอนกอมตักตอบปีบอกหือไปน้องและสุมักดังใจปีเกวจัดไข่หือนางฟังไปแถมเกินปี หน้าบาดเดียววันนี้พี่ก็เอานี่หือนางลูขึ้นตกปีบอกไปอันว่าคือสามแสนอาเสแกงเสเคงูน้อยเขาจริงสิ่งเบาซ้ำเกิดกาสามขันเอาปันหือเมืองใดเลยให้กว่าพี่ก็ยกออกหือปันน้องกนปีบอกไปอันว่าปุ่นหนึ่งต่างมีไว้ได้สืบกันมาปุ่นหนึ่งนี่ได้ฝากปันพระเจ้าปุ่นหนึ่งได้ฝากปันพระธรรมปุ่นหนึ่งปันพระธรรมในปืนสืบมาเมื่อเก่าเตก่อนได้มีแล้วปุ่นได้บอกไป ตัวนี้พี่มาซับไข่เก๋กำนางดุยจอบมาบอกหือไปน้องจองแมนหัวใจ หน้าบาดเดียววันนี้มันจับใจแล้วคือแนวปีเก่าปีของปินบ่าวเถ่าลือน้องขึ้นและอายุสิบปีเสียงขับยังบ่พอดีกว่าเหมือนอีนางคู่เก่าจึงกาเถ่ามาแล้วขึ้นพญาอายเบาไว้ปีมาขับปันเสียงเลน้องดอนกอมเกวสืบนักก้อยเอาลืบหือเปิ้นลูกุงกลได้สุดยอดเต็มไปขยะปัญญาภัยเหลืออีนางคู่เก่าปีของยาบ่เห็นจอบถึงดีเยาเบามืนดอนกอมหลาจ้างเก่าลือจึงเห็นตึงเมืองน้องจอมเปงไปเบาผีกมกมาครับขึ้นเลนางอยู่อู่แอบน้องปงกลได้ปินควายมือหนึ่งนักก็จักปินสายเลตกกายกำเมนขอ ไว้ครับโหปันน้องแสงอีดอนกอมปีครับจอมเลน้องปินยิงก็เบาไกลแม่นไฟไอายครับลองขึ้นก็ปินกูตัวไปปีหักลาสังจีเนยเสไดยังสองสามไฟ อีอาก็ยังมีอาเดียว。